คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาวันนี้ผมมาขอลองหลักร้อยกันหน่อยเนาะด้วย point 800 point นะผมกับเกม เอเลี่ยน Hunter นะครับ ไปทุกคนก็เดี๋ยวนี้จะเป็นไงนะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับเนาะ อ่ะอุ๊ยเอาว่ะวงล้อมาครับผม ไป มาลองดูกันหน่อยแล้วกัน ไปวงแรกผ่าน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 ครับผมสวยมากวงสองก็ผ่านด้วยขอผ่านด้วยขอผ่านด้วยอุ้ย250ไม่ผ่านโอเคไม่ผ่านนะครับผมแต่ก็ได้มาที่ 1,700 นะก็ถือว่ายังคุ้มอยู่นะครับงั้นมาขอลุยต่อเลยแล้วกัน ไป มาเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอาดีบวกอีดีบวกอีดี โอเคมาครับ เอาวะเข้าเรื่อยๆเลยเข้าเรื่อยๆเลย โอเครอบนี้รอบของผู้ลุกลานนะครับ เอาวะช้างมา ผู้ลุกลานไหนซ้ายขวาซ้ายขวา น่าจะซ้ายป่ะหรือขวามือวะเนี่ยขวามือครับผมโอเคล่างแรกมาล่างแรกมาล่างแรกมา โอ้โหไม่ขึ้นเลยว่ะเฮีย โอ้โหไม่เข้าเว้ยทุกคน โอเคมีมาอยู่นะครับ เอ้าติดดาวกระจาย โอ้ยติดดาวกระจายอีกตอนนี้ โอเคไม่ต้องผู้ชิดแล้ว มารีปาผมรีปาเลยรีปาเลยไป อย่าเพิ่งแตกนะอย่าเพิ่งแตกนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ โอเคบวกเป็น 1,600 ครับผม มาลองต่อดูเลยครับอุ้ยโอ้โหไม่ได้ว่ะ ทุกคนไม่ได้นะครับผม แต่ถ้านับจาก800 point ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับที่ยิงขึ้นมาได้ถึง 1,000 1,200 เนาะ โอเคขอเพิ่มเป็น8เลยแล้วกันครับหุ่นยนต์ มาเอ้ยได้อยู่โอเค โอ้โห 1,600ครับผมโอเคจากหุ่นยนต์สวยมากครับตอนนี้ขึ้นมาถึง 2,800 แล้วนะ มาดูดิมีไหมมีไหมมีไหม โอเคช้างมาครับผม เหมือนจะเริ่มไม่เข้าแล้วนะโอเคงั้นวันนี้เอาประมาณ 2,000 แล้วกันนะทุกคนเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมจาก800 point เนาะก็ถือว่าอ่ะผมยังพอเล่นสายทุนร้อยได้อยู่นะแต่ตอนนี้ก็ได้ถึง 2,000 แล้วก็ถือว่าโอเคมากแล้วนะทุกคนในคลิปนี้งั้นขอจบคลิปไว้เป็นเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะทุกคนในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย